สวัสดีค่ะ มื้อนี้พบพ้อกันกับแมวเหมียว เมียฝรั่งพอกะเทินนะคะ มื้อนี้กะสิมากินข้าวนะคะพี่น้อง มื้อนี้เรามีอีหยังกินคะ ของหนูมีอะไรกินคะ
ข้าวผัดไข่
ไหนมาให้ดู เมนูโปรดเลยนะคะ กินสามคาบกะข้าวผัดไข่นะคะ สามคาบกะได้ตลอดเวลานะคะ ข้าวผัดไข่ของนาง โอเค กินค่ะ ของแม่มีหยัง เดี๋ยวสิให้เบิ่งนะคะ ของแมวมีไข่คั่ว ใส่โหระพา ใส่พริกหลอค่ะพี่น้อง แซ่บๆ อาหารบ้านเฮานะคะพี่น้อง มากินนำกัน ยับกล้องจักหน่อยก่อน สวัสดีตอนเช้าของวันเสาร์นะคะ มื้อนี้บ่ได้เฮ็ดงาน เฮ็ดงานจันทร์ถึงศุกร์ค่ะพี่น้อง พนักงานขาดเยอะแยะนะคะพี่น้อง <laughs> ต้องการคนตัวช่วยด่วนนะคะพี่น้อง มื้อนี้สิมากินข้าวสู่พี่น้องเบิ่งนะคะพี่น้อง เดี๋ยวสิคุยเว้าอันหนึ่งให้ฟังนะคะ อันมีเพิ่นถามมาว่านะคะ ว่าเฮ็ดงานหน้าร้อนเป็นตาลำบากเนาะในสวนนะคะพี่น้อง ลำบากอีหลีค่ะพี่น้อง ลำบากคักคัก อันนี้อีกมุมหนึ่ง มุมเล็กๆ ของคนมาอยู่เมืองนอก บ่ว่าเมียฝรั่งหรือคนไทยก็ดีนะคะ มาอยู่เมืองนอก ต้องเป็นแบบนี้นะพี่น้อง ถ้าเพิ่นเฮ็ดงานดีกว่าแมวก็สิบ่ลำบากปานใด ก็สิบ่ทนความร้อนปานใด แต่ในกรณีของแมวก็คือเฮ็ดงานในสวนก็ค่อนข้างที่สิลำบาก ลำบากหยังวะติ คือมันร้อนค่ะพี่น้อง การยกของหนักเล็กๆ น้อยๆ ก็สิมีคือกันค่ะพี่น้อง แต่ว่ามันก็ลำบากแตกต่างกันไปนะคะพี่น้อง บางคนว่าอยากได้ผัวฝรั่ง อยากได้ผัวฝรั่งมาให้เจ้าของสำบายนะคะพี่น้อง โอเค ในมุมหนึ่งที่อยู่เมืองไทยนะคะ ที่ผัวฝรั่งส่งเงินให้เลี้ยง ต้องการเงินจากฝรั่งมาใช้หนี้ใช้สิน มาสร้างความสุขสบายให้เจ้าของ อีกมุมหนึ่งของเมียฝรั่งที่อยู่เมืองไทยก็อาจสิสำบายจริงค่ะพี่น้อง ในกรณีที่บ่ได้เฮ็ดงานนะคะพี่น้อง แต่บางคนที่เมืองไทย อยู่เมืองไทยนะ มีเมียฝรั่งหลายคนก็มาเลือกที่สิให้แฟนเนี่ยส่งเงินให้ใช้อยู่เมืองไทย แล้วก็ขายของออนไลน์ หรือเป็นแม่ค้านู่นนั่นนี่จิปาถะนะคะ นั่นมองให้เห็นได้แล้วว่า เงินฝรั่งกะซอยในระดับหนึ่ง แต่ว่ามันบ่ได้ซอยทั้งหมดทั้งมวลนะคะพี่น้อง อยากได้ต้องหาเองนะคะ และกรณีที่มาอยู่เมืองนอก ที่คิดว่ามาอยู่แล้วสบาย บ่ได้ทำงาน อันนั้นคือ อย่าเสียงดังค่ะลูก เดี๋ยวมีมี่คุยกันแป๊บเดียว ในกรณีที่ว่ามาอยู่เมืองนอกแล้วสบายนะพี่น้อง ก็คือว่าสบายจริง เฮามาอยู่น่ะ ใหม่ๆ ก็สิบ่ทันได้ฮู้หยังดอกค่ะ มาพักฮอลิเดย์ มาเที่ยว มาดูใจนี่ก็คือเป็นเรื่องปกติ ความสวย ความหรู ความรวย ความสบายมีจริง แต่ในเมื่อคุณมาใช้ชีวิตจริงๆ แล้ว คุณก็ต้องทำงานอยู่ดี ถ้าคุณบ่ทำงานก็โอเค แฟนเธอน่ะ ดีที่บ่ให้เฮ็ดงานเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าน่ะ เป็นวาสนาของคุณแล้ว แต่ว่าในเมื่อกรณีที่ต้องทำงานนะคะ การใช้ภาษีเข้าเต็มระบบ มีลูกมีเต้าจั่งซี้ล่ะ เงินเข้ามาจากหลวงเพิ่นก็ให้เฮาเสียภาษีคือเก่านะคะพี่น้อง แล้วก็ภาษีร่วมนะคะ มาอยู่ร่วมก็ต้องเสียภาษี นั่นล่ะเป็นโตชี้แนะบอกว่าคุณต้องทำงานค่ะพี่น้อง เฮ็ดงานแล้วก็ได้เงิน ก็ได้เงินมาเสียภาษีนะคะ ภาษีขึ้นอยู่กับรายได้ของเฮา ถ้าเฮารายได้น้อย เฮาก็เสียภาษีน้อย ถ้าเฮารายได้หลาย เฮาก็เสียภาษีหลายตามกฎระเบียบ เกณฑ์มาตรฐานของเขาที่สิให้เฮาเสียภาษีค่ะพี่น้อง แต่อย่าลืมว่าการมาอยู่เมืองนอก ถ้าเฮาได้เฮ็ดงาน ได้มีโอกาสส่งเงินส่งทองให้ครอบครัว ส่งซื้ออยู่ซื้อกิน ได้พาลูกไปเที่ยวหั้นเที่ยวนี่ อ่ะ เบิ่งสภาพจั่งแมวเนาะ แมวเฮ็ดงานในสวน แต่มื้อที่แมวแต่งตัวสวย มื้อแมวเข้าสังคม หรือมื้อแมวที่ไปเที่ยวฮอลิเดย์กับลูกกับเต้า มันก็คนละแบบที่เฮา คนอื่นสิมองเห็น ถ้าผู้ใดเข้ามาเบิ่งคลิปช่องของแมวก็สิพอฮู้ว่า ครอบครัวแมวสิมีหลายโมเมนต์ มีหลายรูปแบบให้เห็นว่ามาอยู่เมืองนอกมันเป็นแบบใด มีกิน มีอยู่ มีใช้ มีงาน มีความลำบาก เฮ็ดให้พี่ๆ น้องๆ ได้เห็นนะคะ ได้สื่อ ได้บอกว่า ให้สื่อความหมายว่า เรามาอยู่เฮาก็ต้องทำงาน ยามสุข ยามสำบาย ยามออกการออกงาน ยามสวย ยามไฮโซก็มีคือกันกับหมู่ค่ะพี่น้อง อย่าว่ามาอยู่เมืองนอกสิลำบากอย่างเดียว บ่แม่นนะคะ ถ้าเฮาเฮ็ดงานได้เงิน เฮาก็สามารถซื้ออำนวยความสะดวกให้เฮาได้เองนะคะพี่น้อง โดยที่บ่ต้องอาศัยแต่ฝ่ายชายแต่เพียงผู้เดียวนะพี่น้อง นี่ล่ะเป็นชีวิตจริงๆ เรียวๆ ที่เห็นนะคะพี่น้อง โอเค บ่เว้าหลายยายความค่ะพี่น้อง ผู้ใดอยากฮู้หยังก็ย้อนกลับไปเบิ่งคลิปหลายๆ คลิปที่แมวลงไว้นะคะพี่น้อง มีความแตกต่างหลายสิ่งหลายอย่างให้พี่ๆ น้องๆ ได้สังเกตได้เห็นได้นะคะ ว่าการชีวิตมาอยู่เมืองนอก มีได้ทั้งสวยทั้งหรูทั้งลำบาก ในกรณีที่บ่มีเงินเลยก็มีค่ะพี่น้อง แต่ว่าในเมื่อเฮาเฮ็ดงานก็มีเงิน ก็สามารถซื้อสิ่งอำนวยความสะดวกให้เจ้าของได้หลายๆ อย่างนะคะพี่น้อง โมเมนต์ความลำบากก็มีนะคะพี่น้อง ให้ได้เห็นนะคะ โอเค บ่เว้าหลายยายห่าง ขออนุญาตไปกินข้าวก่อนนะคะพี่น้อง เอาซิมจักคำก่อน ขอสามคำกับแมวเหมียวเบลเยียม เมียฝรั่งพอกะเทินนะคะพี่น้อง มาซิมให้เบิ่ง เดี๋ยวสิเย็นก่อน ของหนูอร่อยนะ
อร่อย
พริกอันนี้ปลูกเองค่ะ ได้กินสามหน่วย <laughs> กลับมาจากเมืองไทยมันเหลือ พริกเก่าต้นปีที่แล้ว เดี๋ยวชิมก่อน หอมโหระพา อีกจะคำก่อน เอาคำตาเหลือก อร่อย
อะไร
อร่อย หาบอกว่า ตื่ม อันนี้ตื่ม พริกร้อนนี่ตื่มอีกสักคำก่อน แซ่บ หยุดไม่อยู่ จุ๊บก่อน แซ่บ ไปแล้วค่ะ ขอบคุณหลายๆ สำหรับการคอมเมนต์และการติดตามนะคะ และให้กำลังใจนะคะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย